pt.2 กันนะครับนะซึ่งวันนี้ผมได้ปลดล็อกต้นนี่ครับฟักทอง แตงโมแอปเปิลแล้วก็ต้นไผ่นะครับผมต้นไผ่นะครับแล้วคนเบคอนสวัสดีครับ เออสนใจอันนี้ครับ tomato เอาไหมครับผมให้ <laughs> ผมให้เอาไหม เที่ยวไหม tomato ผมขอดูฟาร์มพี่หน่อยดิ ผมฟาร์มพี่อ่ะ ผมฟาร์มพี่ดิ วิววิว อี ซี พี่ชายมีฟาร์มไหนเอ่ย พี่ชายฟาร์มไหนอะ <laughs> ผู้เล่นใหม่แท้ๆผู้เล่นใหม่แท้ๆโอ้น่าสงสารครับเนี่ยมาผมบริจาคให้ตัวนี้ก็ได้นะ นี่ มาเอาไปเลยคุณคุณเบคอนเอาไหม นี่นี่ผมมีของขวัญจากพี่คุณนะครับคุณเบคอนเออ ใครของขวัญไม่ได้ อีแมวใครของขวัญไม่ได้ นี่อีแมวใครของขวัญไม่ได้ให้มาเล่นไปไปไปดูนะเพื่อนไปดูนะเวจะไปเบคอนเวเบคอน นี่เลย ทำชิ้นนะเพื่อนขอขอไปดูเซลล์บ้างนึงเพื่อน ดูราคา ทำมาสี่ร้อยแปดสิบเก้าบูทโอ้แม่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 โอ้ my god I'm so I'm so I'm so sorry เอ้ยเดี๋ยวเพื่อนเอามาจากไหนเว้ยเอาเฮ้ยเพื่อนมาจากไหนวะน่ะเอาเฮ้ยมันนี่ซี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  restock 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 เฮ้ย bamboo bamboo ซื้อมาเลยซื้อมาเลยซื้อมาเลยเรียบร้อยได้แล้ว <laughs> ได้แล้ว ได้แล้ววู้ ได้แล้วครับทุกคน เอิมแล้วนี่ไงเนี่ย เพื่อนมี Robux ด้วยเหรอ Robux เพื่อนมี Robux ด้วย บุกบุกมุ่งตัวเร็วกว่าใครใส่ใจเรื่องใช้ วะ บุกมาบุกต้นไม้ตัวเร็วกว่าใครใส่เสื้อแอมนุบ บุกต้นไม้ตัวเร็วกว่าใครมะม่วงร้อยกิโลใส่เสื้อใส่เสื้อแอมนุบ โฆษณาแท้ ผมหน้าโตเร็วกว่าใครเห็นผลเห็นผลใจใจใส่เสื้อแอมนู นี่ มึงไม่รู้โกแบบนี้เห็นแล้วสบายใส่เสื้อแอมนู มะม่วงแบบนี้ มะม่วงเนี่ยมะม่วงร้อยกิโลเห็นเห็นแล้วปุ๊บ ใส่เสื้อแอมนูใส่แล้วไม่นู เห็นเห็นผลมะม่วงร้อยกิโลปุ๊บใส่เสื้อใส่เสื้อแอมนูก็ไม่นูไง ใส่เสื้อแอมนูก็ไม่นู เป็นไงล่ะใส่เสื้อแอมนูก็ไม่นู ใส่เสื้อแอมนูไม่นูนะกี่บูดกี่บูดเลยว้ายแม่หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยสิบสี่บูดโอ้ยแม่โอ้ยแม่หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยสิบสี่บูดโอ้ยแม่ โอ้ยแม่ที่ฉันเห็นโอ้ my god โอ้ โอ้ยโอ้โอ้ โอ้ยเอา ผม pumpkin seed ก็มา ดูดิ seed ดูครับนี่ ใช้ seed บุกดิบุกดิ bamboo bamboo ไม้พายบุกไปเลยจ้า บุกไปเลย <laughs> บุกไปเลย บุกไปเลย นี่เราปลดล็อกต้นไม้ไผ่แอปเปิลนะฮะทำกิน นะครับ แตงโมนะครับแค่นี้เลย นะ part สองนะครับส่วนนี้เป็น pt.2 นะโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรวะน่ะอะไรวะน่ะเฮ้ยอะไรวะน่ะอะไรวะน่ะ อะไรวะน่ะ เฮ้ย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  เอาดีๆนะ เอาดีๆเฮ้ย เก็บเป็นผลไม้ต่อ เมื่อกี้อะไรทุกคนไม้ไผ่ทำไมมันทำไมมันใหญ่จังยาวเป็นกิโลยาวเป็นล้านกิโลเออยาวยาวเป็นหนึ่งหนึ่งล้านกิโลกิโลกรัม <laughs> ยาวหนึ่งล้านกิโลกรัม ความยาวหน่วยเป็นกิโลกรัมจะบ้า ความยาวหน่วยเป็นกิโลกรัม ความยาวหน่วยเป็นกิโลกรัมนะฮะ โอ้ยตัวไอ้ดอกไม้นั่นอะ เก็บบลูเบอร์รี่ก่อนครับเก็บบลูเบอร์รี่ก่อนแอปเปิลด้วยแอปเปิลด้วยบลูเบอร์รี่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  แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลโอ้ยเก็บไม่ได้โอ้เฮ้ย นี่ก็ติดติดเก็บแตงโมก่อนฮะ เก็บแตงโมเก็บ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  เฮ้ยตัวเร็วๆก่อนดิต้นต้นเนี้ยตัวเร็วๆหน่อย ตัวเร็วๆหน่อย เออได้แล้วครับต้นไม้ไผ่นะฮะต้นไม้ไผ่ ปลูกต้นไม้ต้นเร็วกว่าใคร ใส่เสื้อสบายใส่แล้วแอมนูบใส่เสื้อแอมนูบ ไปร้องเพลงเถอะร้องเพลงร้องเพลงพี่โบ๊ทได้ขนาดนี้ไปไปออกรายการ <laughs> ไปออกรายการนะฮะ ทำไมมัน อืมช่างเถอะเนาะ เพราะมันมันทำไมมัน มันจะแตกกับสองอันเนาะเชื่อมเถอะเนาะ เชื่อมเถอะครับแล้วก็กีบูดฮะกีบูดกีบูดกีบูด เก้าหมื่นหกว้าวยี่แม่เก้าหมื่นหกโอ้ my god เก้าหมื่นหกไอ้ชิแม่เก้าหมื่นหก เก้าหมื่นหกโอ้ my god เก้าหมื่นหกโอ้ โอ้ เอาเล่นใหญ่เอาใหญ่เอาใหญ่ได้ได้ตังค์เกือบแสนเอาใหญ่ ได้ตังค์เกือบแสนเอาใหญ่นะครับทุกคนครับ ได้ตังค์เกือบแสนเอาใหญ่ นี่เอาใหญ่เอาใหญ่ New seed in จะดีสต็อกในอีกยี่สิบสี่วินาที นะครับผม เกมบุกผัก part สอง ทำไมมันได้ตังค์เยอะขนาดนี้เนี่ยเป็นแสน เป็นแสนนะประมาณแสนหนึ่งอะ ประมาณแสนหนึ่งอะ รอสต็อกเพื่อนห้าสี่สามสองหนึ่ง ศูนย์เดี๋ยวต็อกปุ๊บ no stock no stock เลย <laughs> no stock no stock no stock เอ้ยขอขอคนเปิดคนเปิด ข้าวโพดเปิดมะเขือเทศมา โอเคเนาะโอเคโอเคไปสวน ไปสวนของเรากันต่อ ปลูกปลูกข้าวโพดข้าวโพด ข้าวโพด นี่ นี่เนี่ย ทำกิน ไหนแตงโมเนี่ย เนี่ยแตงโมอ่ะ <laughs> แตงโมคือเอาออกหมดเลยเหรอแตงโม มีค่าเอาออกเลยเหรอ โอ้ยแม่เอาออกหมดเลยเอ้ย แม่ขาเอาออกให้หมดเลยได้ไหมคะหนูให้หนูไม่มีกินเหรอคะ แม่แตงโมให้หนูไม่มีกินข้าวกินข้าวหรือเปล่าเหรอคะ แม่คะ เอาดิเอาใหญ่เอาใหญ่อีกแล้วเอาใหญ่อีกแล้ว ตัวเองเอาใหญ่อีกแล้ว ตัวเองเนาะเอาใหญ่ นักเอาใหญ่ <laughs> นักเอาใหญ่ใหญ่ อืม เอาป้อนอาหารสัตว์เลี้ยงบ้างเถอะเนี่ย คุณมนุษย์ให้อาหารเขาบ้างไม่ใช่ไม่ให้อาหารเลย แอปเปิลเนี่ยแอปเปิลแอปเปิล แอปเปิลเนี่ยผมผมชอบเลยโอ้ยแปดจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ hunger แปดจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ hunger อืมอืมแปดจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ hunger อุ้ยมะม่วงมะเขือเทศผมโต เก็บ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  ทำไมต้นต้นข้าวโพดผมไม่โตเนี่ยข้าวโพด ผมปลูกไว้ตรงไหนเนี่ย เนี่ยเนี่ย โตหกเปอร์เซ็นต์จะบ้าโตหกเปอร์เซ็นต์โอ้ยอ๋อเพิ่งเห็นเพิ่งเห็นหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เอาข้าวโพดมาหนึ่งเปอร์เซ็นต์อุ้ย มันคือ มะเขือเทศทองเฮ้ย เก็บเก็บไม้ไผ่มาเก็บไม้ไผ่มาเก็บเก็บเก็บมาเก็บมาเก็บมาให้หมด เก็บมาให้หมดเก็บมาให้หมดเก็บมาให้หมดเฮ้ยเก็บหมดไม่ได้เออเออ มา ไป วันนี้เราจะได้ตังค์กี่บูทนะครับได้ตังค์กี่บูทตังค์กี่บูท เป็นแสนเหรอ หกหมื่นเจ็ดบูทโอ้ หกหมื่นเจ็ดบูทโอ้หกหมื่นเจ็ดบูทนะหกหมื่นเจ็ดบูท มีสต็อกอีกสองนาที ซูบลูเบอรี่มาบลูเบอรี่ เอาป้อนอาหารบ้างดิป้อนอาหารบ้างเออเฮ้ยอยู่นิ่งๆดิเฮ้ยอีตอนนี้มึงอยู่นิ่งๆไอ้กระต่ายอยู่นิ่งๆจะไอ้ยี่ เฮ้ยมึงอยู่นิ่งๆข้างนอกเนี่ยเนี่ย <laughs> เฮ้ย ผักสวนครัวฉัน มันไม่ใช่ผักครับผลไม้ค่ะอย่าร้อนอย่าร้อนอย่าร้อน มันคือผักเอ้ยมันคือผลไม้ค่ะอย่าร้อนอย่าร้อนค่ะคุณบานุบอย่าร้อนอย่าร้อนคุณบานุบอย่าร้อนอย่าร้อน คุณบานุบอย่าร้อนอย่าร้อนเฮ้ยอยู่นิ่งๆดิเฮ้ยอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆดิเฮ้ย เฮ้ยอยู่นิ่งๆเฮ้ยอยู่นิ่งๆดิ เฮ้ย เราผมผมเราคุณบานุบจะอยู่นิ่งๆครับดูที่มันจะเป็นยังไง มันอยู่นิ่งอะ เดินวนไปเดินวนมานั่นแหละ วะ เดินวนมาเดินวนมา เดินบินมาแล้วเอ็นแล้วแล้วเอ็นแล้วแล้วเอ็นแล้วเดี๋ยวมีเราจะมาแล้วเอ็นแล้วเพลงติดเลยสิ ถ้าเพลงติดเลยก็สิดิร้องไห้ เพลงติดลิขสิทธิ์ โอ้ยเฮียแม่มันไม่อยู่นิ่งๆละไอ้เฮียแม่เฮียแม่แม่เฮียแม่ อยู่นิ่งๆครับอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆครับอยู่นิ่งๆเอ้ยอยู่นิ่งๆเออเว้ยผม เออ กดได้ โอ้โห กดจะได้ กดรัวเก็บรัวเก็บรัวเก็บรัว ต้นไม้ตัวเล็กของใครเห็นผลทันใจใส่เสื้อแอมนู มะม่วงแบบนี้มีที่ไหนเห็น มะม่วงดีนี้มะม่วงที่นี่มีแบบไหน เห็นเห็นทันใจใส่เสื้อแอมนู โฆษณาครับ ลองเรียกให้พี่โบ๊ท <laughs> ลองเรียกให้พี่โบ๊ทออกคลิปนี้ <laughs> มีออกไม่ออก ออกแจ้งหมด ออกแจ้งหมด ออกแจ้งหมดเลย ตกกะหมดเลยโอ้ยอีกยี่สิบหกวิ restock เอ้ยรอเลยครับทุกคนรอดูนะ ผมรอดูต้นมะพร้าวครับทุกคนผมรอดูต้นมะพร้าวครับแล้วก็ต้นพริกอ่ะผมรอดูต้นพริกอ่ะ ผมรอดูดูทุกต้นอ่ะผมรอดูทุกต้นอ่ะ ต้นไหนปีปุ๊บเอาเลยนะ พร้อมไหมเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง restock แคนตัสแคนตัสครับเย้ได้แล้วได้แล้ว ว้าวผมได้ต้นแคนตัสนับหนึ่งต้นกระบองเพชรครับผมวู้ ได้ต้นใหม่โว้ย <laughs> ได้ต้นใหม่โว้ยทุกคน เรียกก็เป็นเรื่องดีนะครับนะที่ได้ต้นแคนตัส ต้นนี้ครับ เราได้ต้น ต้นนี้ครับต้นกระบองเพชรนะครับผมก็ขอผมขอผมขอไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับนะเราได้ปลดล็อกต้นกระบองเพชรนะครับและต้นแอปเปิลนะครับนะสำหรับนี้ผมขอลาตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย อย่าลืมกดกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม